แก้บ้าชั่วโมงเหรอ
ไอ้ชั่วโมงร้าน
ไม่บ้า
แกมันเล่นคุยนี่คุยแก้วไปเต้า
ไปงอพี่ดู
วะ
อย่าลดดะแก้วพอดี
ฉันอยู่
ฮะ
ฉันอยู่พี่เต๋า
วิถีคนเลี้ยงช้าง
ส
แต่ละเฮ้ย
ช้างวัฒนธรรม
ครับ
วัสดีครับ วันนี้ก็
เดี๋ยว
มา
ต่อ
ไอ ฝั่งแม่น้ำมูลนะครับ
ครับผม
ฝั่งแม่น้ำมูล เขามาดู เขาใส่มองนะครับ ใส่มองแล้วก็
นี่แบบตู้
ใส่มองแล้วก็ พาช้างมากินหญ้า ปะผูกกินอาหารกินน้ำ เล่นน้ำนะครับ
เรือก็ปลังกับปลงเนี่ยตัวจริงปลงอยู่ว่าประกันเลย ปลังอะไรก็เสือปัด
เป็นยังไงบ้างครับ ฮะ
แบบนี้ เป็นยังไงก็อย่างนี้แหละครับวิธีคนเลี้ยงช้างอยากเล่นน้ำก็เล่น
อยากเล่นน้ำก็เล่น
ครับ
หาปลา
หาปลาไปพอได้กินข้าวเที่ยง
เอาช้าง มาเลี้ยงแล้วก็มาหาปลาด้วย
ครับ
อ๋อ
ทำ
ได้ปลาไหมครับนี่
ได้อยู่ครับอยู่กับเขาอยู่เลย
ได้กี่ตัวครับ
3 ตัว
ชยา ผูกช้างไว้ไหนครับ
นี่ตรงนี้ครับริมคลองครับ
อ๋อริมคลอง
ครับผม
อ๋อ ทำไมไม่ ต้นไหนจะเอามาเล่นน้ำนี่
เดี๋ยวสักบ่ายสามก่อนครับ
ผมอยากเห็นช้างเล่นน้ำครับ
ไปส่งไปส่ง
บ่ายสองบ่ายสามก่อนครับ
อ๋อ
โอ้เต้าน้ำก็อยู่เนาะ
วันนี้ ศักดิ์สิริมาได้มาไหม
มาครับมาครับ
อยู่ไหน
ริมคลองเหมือนกันครับ
แล้วจะควานเขาล่ะ
ควานยังไม่มาครับ
อ๋อ
ครับผม
เอามาผูกไว้
ครับ
การเลี้ยงใหญ่ นี่ทำงาน เนาะเส้นใหญ่ฮะเนาะเนาะ กูเท่า
โอ้ได้ปลาแล้วนุ่น ต้มแกง แล้วก็ใส่มดแดง
เอ้กระปงอยู่นี่มวย
ฮะ ไปครับ
ครับก็วันนี้ ผมจะพาไป ดูพายยอดรักนะครับ กับบรรยากาศ ไอ้แม่น้ำ ริมแม่น้ำมูลนะครับผม แต่ก่อนผมก็เคย ตอนอยู่บ้านก็เคยเอาช้างมาเลี้ยงที่นี่นะครับผมเป็นวิถี มาเลี้ยงที่นี่หาปลา กินนะครับห่อข้าวหาปลาหากับข้าวกินยามเที่ยงนะครับตอนเที่ยง ก็ช้างมาผูกมาเลี้ยงนะครับเป็นวิถีแบบบ้านๆของ ไอ้ ควานช้างนะครับ ของวิถีคนเลี้ยงช้างนะครับ ที่ พวกผมเลี้ยงนะครับ นี่นะครับ พลายยอดรักก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับคือพลายตอนนี้น้ำก็เขากั้นเขื่อนนะครับ พลายยอดรักอยู่ฝั่งนู้น น้ำก็จะลึก นะครับ น้ำก็จะลึก ขึ้นเยอะนะครับ พลายยอดรักก็ว่ายไปอยู่ฝั่งนู้นนะครับเพราะว่า ทางควานพา ว่ายไปกินหญ้าฝั่งนู้นครับเพราะว่าฝั่งนี้ หญ้าหมดนะครับ เมื่อกี้พลายยอดรักก็ลงมาเล่นน้ำเสร็จแล้วก็ขึ้นไปนะครับ ขึ้นไป นะครับ เดี๋ยวเขาก็ ลงมา เดี๋ยวเขาก็ลงมาเล่นน้ำแล้วก็ กินนะครับ โอ้ดูไปก็ ซูมไป สุดแล้วนะครับผม ซูมได้แค่นี้นะครับ ก็เขาอยู่ฝั่งนู้นนะครับ อยู่ฝั่งนู้นก็เห็นพลายยอดรัก นะครับ ยืน กินหญ้านะครับยืนกินหญ้านะ นี่นะครับ เมื่อกี้ก็จะเบลอๆหน่อยนี่ครับ ก็ยืนกินหญ้าอย่างรอเลยนะครับผม งายาวนะครับ เหมือนช้างป่าเลยนะครับผม เหมือนช้างป่าเลย ดู ความเป็นอยู่ของเขานะครับเหมือนเขามีความสุขมากเลยครับ ก็ ช้างที่นี่ หรือว่าช้างทุกเชือกนะครับถ้าได้ เล่นน้ำกินนี่ก็เขาก็จะมี ร่างกายที่ดีนะครับได้เล่นน้ำได้ กินนะครับเป็นธรรมชาติอย่างนี้นะครับดีมากเลยนะครับผม หรือทำให้ช้างไม่เครียดแล้วก็ทำให้ช้าง สมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์ไวนะครับ พลายยอดรัก เดินไปไหนนะครับ สงสัยเดินหากิน นะครับ เดี๋ยวตอน ยามบ่าย เขาก็จะ ให้ ช้าง มาอาบน้ำนะครับผม เดี๋ยวคอยดูชมอีกนะครับผม พายยอดรักหายไปแล้วนะครับ หากิน เดี๋ยวคอยชมคลิป ต่อไปอีกนะครับผม ครับก็มาดูเขา ขัดช้างโชว์นะครับขัดช้างไป ไหนครับ อาบน้ำไปไหนครับ เอ้ย นี่ครับแม่น้ำมูล อาบน้ำกลับบ้าน กับพังสมหญิงแล้วก็
น้ำฝนครับ
น้ำฝน
สายฝนอย่างเดียวเลย ช่องให้
<laughs> ไอ้ช่ำล้อนี่เอาคือ
ไปดวงไงจีไปดวงไงถึงไปดวงเลย
<laughs> น้ำฝนน้ำฝนกับสมหญิง อ๋อ นี่เขามาเล่นน้ำนะครับเป็นวิถี คนเลี้ยงช้างอีกแบบหนึ่งนะครับ น่าจะเย็นสบายดีเนาะ ก็ได้ จะ กลับบ้านแล้วเหรอครับนี่
ยังครับ ถูต้นไม้ต่อ
ถูต้นไม้ต่ออีก สุดยอดแล้วครับ <laughs> ว่าพวกคุณเลี้ยงช้างดีมากเลยผมนับถือนะครับ นี่แหละเขาเรียกว่าคนรักช้างนะครับ คนรักช้างนี่การดูแลเอาใจใส่นี่ครับ มีเงินก็รักเหมือนเดิมไม่มีเงินก็รักเหมือนเดิม
ครับรักเหมือนเดิมครับ
รักยิ่งกว่าเดิมอีก
ครับ
<laughs> ดูนะครับซื้อแปรงมาขัดช้างโดยเฉพาะเลยนะครับดู จะขัดให้ดำหรือจะขัดให้ออกเผือกครับนี่ ขัดให้ออกเผือก
ไอ้ดำวิสาการครับ
อ๋อให้สะอาดสะอ้าน อย่า สมหญิงเยอะสมหญิง ทางสมหญิงนะครับตัวใหญ่ วันนี้ได้มีโอกาสมาเล่นแม่น้ำนะครับแม่น้ำมูล นะครับ มาดู นะครับยามว่างนะครับเพราะว่า ไปทำธุระมาหลายวันแล้วนะเพิ่งว่าง เสร็จจากธุระก็ มาดู เขาเล่นน้ำอาบน้ำนะครับช้าง ทีมงานบ้านศาลานะครับ ช้างทีมงานบ้านศาลา ก็น้องน้ำฝนก็เล่นนะครับตามภาษาเด็กนะครับกับ ควาญช้างคู่ใจ นี่นะครับบรรยากาศ นี่นะครับบรรยากาศรอบๆทุ่งนาโอ้ยทุ่งไม่ใช่ทุ่งนานะครับแม่น้ำมูลนะครับ น้ำสะอาดบริสุทธิ์เป็นน้ำจากธรรมชาติเลยนะครับ แล้วละ แล้วขอนเงินดิ
เอาเงินเดี๋ยวมาเอา
อ๋อ
อันนี้ไปถูต้นไม้ต่อก่อน
อันนี้ไปถูต้นไม้ก่อน
ถอยแน่แน่ถอย
เอาคันเงินลงมาอีกสอง
อันนี้เอาจะเอาไปไหนครับ
ถอย
เอาไปถูต้นไม้ต่อก่อน
อ๋อ
แล้วก็เอาคันเงินมาอาบน้ำถูต่อ
แล้ว เขาไม่ได้กินหญ้าเลยครับ
กินครับ
แบบอ๋อแต่ว่าอันนี้มันร้อนเนาะ
ถอย
ครับ
ร้อน
เขาอาบน้ำ
ร้อนพาเขาอาบน้ำก่อน
มา เยอะมา
สมหญิงนี่ก็ถ้าขัดเสร็จแล้วไม่ใช่เอาไปให้เล่นดินอีกเหรอครับ
ไม่กลับบ้านเลยครับวันนี้
อ๋อกลับบ้านเลย
ครับผม
ขัดเสร็จก็คือกลับบ้านเลย
กลับบ้านไปเอาพี่ส้มโอลงน้ำครับ
อ๋อ
ถอยถอย
ครับ
ถอยถอย
นึกว่าแต่
ถอย
ขัดเสร็จแล้วก็ปล่อยให้เล่นน้ำอีก โอ้
ไปได้
ประกวดช้างสวยงามต้องมาดูที่บ้านศาลานะครับช้างสวยเยอะเลยนะครับ
ครับ ต้อง มาดูที่นี่ครับ
มาดูที่นี่เลยครับเพราะว่าทาง
ถอย
บ้านศาลานี่ก็ดูแล ช้างดีมาก
ถอยถอยถอย
ดูแลช้าง แต่ละคนนี่
เนี่ยไหมถอย
ดูแลช้างเป็นอย่างดี นะครับ
ถอย
สมหญิงนี่อายุกี่ปีแล้วครับนี่
อายุ20 ปีแล้วครับผม
อายุ20 ปีนะครับ
ถอยถอย
เป็นสาวเลยนะครับ
ถอย ถอย
เป็นสาวนะครับ
เร็วนะ
ทางสมหญิง
ถอย พอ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 
อย่า พอ
เอา
แบบมาขัดที่นี่ก็คือประหยัดค่าน้ำประปาที่บ้านเยอะเลยเนาะ
ใช่ใช่ สบายด้วยตรงนี้
<laughs> สบายด้วยน้ำไหลน้ำสะอาดด้วยเนาะ
น้ำสะอาดคนก็ได้อาบ
คนก็ได้อาบไปด้วย โอ้ดีดีดี ยัง คิดถึงแบบนี้นะครับเป็น บรรยากาศที่ดีมากเลยนะครับ สมหญิง หิวแล้วอยากกลับบ้านแล้ว ดูขนายเขาฟันเขี้ยวเขาก็ยาวสวยดีนะครับ
เอา
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผม ขอตัวไป ทำธุระอีกนะครับผม
ถอย
สวัสดีครับ